สวัสดีครับทุกคนนะฮะสวัสดี FC แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะฮะอยู่กับช่อง adisornfamily ครับผมสวัสดีครับ นะวันนี้นะครับแอดอดิศรนะฮะยังไม่ว่างนะครับยังไม่ได้ขึ้นไลฟ์นะฮะก็วันนี้มีภารกิจนะครับก็เมื่อเช้าได้บิล ค่าประปาจากคุณพ่อนะครับแล้วก็สงสัยครับช่วงนี้ทำไมค่าน้ำประปาที่บ้านเรามันสูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะก็เลยเดี๋ยววันนี้เราจะไปหาคำตอบกันว่า มันจะต้องมีจุดที่มีน้ำซึมรั่วซึมแน่เลยนะครับเพราะว่าค่าน้ำประปามันจะถึง100แล้วนะครับจะถึง100แล้วซึ่งปกติมันไม่ถึงนะฮะปกติมันก็อยู่ที่ระหว่าง 70-80 นะฮะบางทีก็ต่ำกว่านั้นก็มีนะครับแต่ว่าช่วงนี้สงสัยทำไมมันขึ้นเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันนะฮะเดี๋ยวผมจะ ไปเดินสำรวจบ้านนะครับว่า มันมีจุดรั่วซึมกี่จุดกันแน่นะฮะเพราะว่า ก่อนหน้านี้ผมก็เห็นอยู่นะครับหลายๆจุดนะแต่ว่ายังไม่ว่างซ่อมนะครับแต่ตอนนี้เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่ามันมีกี่จุดนะเดี๋ยววันนี้ผมจะเช็ครอบบ้านดูว่า ก๊อกน้ำที่ผมต่อไว้นะครับ มันมีจุดไหนที่มันซึมเพิ่มหรือเปล่าทุกคนนะฮะ โดยเฉพาะ ข้อต่อต่างๆแบบนี้นะครับ ข้อต่อพวกนี้ ที่ผมต่อไว้เนี่ย มันจะมี เราจะต้องเช็คดูเรื่อยๆนะฮะ บางที ซื้อมาดีแค่ไหนแต่ว่ามันโดนแดดโดนลมนะครับโดยเฉพาะแสงแดดเนี่ยกับความร้อนมันจะทำให้อุปกรณ์พวกนี้ เสื่อมนะครับเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลาตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับตรงนี้สาเหตุที่ทำไว้2ตัวนะฮะ ตัวดีกับตัวธรรมดานะครับนะแต่แรกมันจะเป็นสีส้มๆนะครับแต่ตอนนี้มันเริ่มมันโดนความร้อนมันก็จะซีดลงซีดลงแล้วก็จะพังนะครับทุกคนนะ อันนี้จุดนี้ไม่มีปัญหานะครับ อีกจุดหนึ่งตรงนี้ ทุกวันนี้ไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่นะจุดนี้นะครับ ก็เช็คดู เนี่ยครับ ท่านจะเห็นว่ามันซีดลงซีดลงเห็นไหมฮะ จากสีแดงนะครับจากสีแดงสีส้มพอมันโดนแดด จากสีแบบนี้ พอมันโดนแดดเสร็จปุ๊บมันจะเป็นสีแหล่ๆแบบนี้อันนี้มันคือชำรุดแล้วนะครับซึ่งช่วงนี้ไม่ได้ใช้ก๊อกนี้ ตอนนี้จะยังไม่ทำอะไรมันเพราะว่า น้ำมันไม่ได้มีปัญหาตรงจุดนี้นะครับเราจะหาว่า มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะก็เดี๋ยวต้องไปดูตามจุดต่างๆของบ้านนะฮะอันนี้เดี๋ยว ค่อยทยอยเปลี่ยนนะครับทุกคนนะอันนี้มันก็มีมูลค่าอยู่นะครับหลายบาทอยู่เหมือนกัน นะครับถ้าจะเปลี่ยนก็คือต้องซื้อมาหลายๆตัวแล้วก็ทยอยเปลี่ยนพร้อมกันนะฮะ อ่ะไปกันต่อนะครับ ผมทำไว้หลายจุดมากนะครับผมก็เลยไม่แน่ใจผมต้องเดินเช็คนะทุกคน ต้องเช็คพวก รอยกาวครับ ตรงนี้มีป่ะ เราต้องเอามือลูบดูนะครับบางทีมันมองด้วยตาไม่เห็น ถ้ามันมีหยดน้ำมีอะไร เราจะทำให้เราสังเกตได้ง่าย ตรงนี้เท่าที่ดูไม่มีนะน้ำที่คุณเห็นนี่คือผมรดน้ำต้นไม้นะครับมันก็เลย อาจจะมีร่องรอย นิดหน่อยแต่ว่าณปัจจุบันไม่มีนะครับรูปดูไม่มีหยดน้ำนะ มันจะเป็นก๊อกเก่าแล้วก็ก๊อกที่ต่อใหม่นะครับ จุดนี้ไม่มีปัญหานะครับ มาดูจุดนี้ เห็นสีไหมครับอันนี้คือตัวใหม่นะครับอันนี้คือตัวเก่า ตัวเก่าเนี่ยถ้าเราบิดอาจจะ พังเลยนะครับเพราะว่ามันหมดอายุการใช้งานไปแล้วนะครับเนี่ยดูสี โดนแดดนะครับ อันนี้เราจะยังไปไม่ยุ่งกับมันเพราะว่ามันยังไม่มีปัญหานะครับ จุดนี้ก็ไม่มีนะครับ สำรวจนะสำรวจ อันนี้ต่อไว้แล้วไม่ได้ใช้นะครับ อันนี้ ไม่ได้ใส่ก๊อกนะครับแต่ใส่เป็นหัวท่อไว้ สำรวจครับสำรวจ ต้องเช็คอุปกรณ์ จุดนี้ สีมันหมดอายุการใช้งานนะครับ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนะครับต้องซื้อ ถึงบอกว่าต้องซื้อมาหลายตัวเลยเพราะว่าจะต้องเปลี่ยนทั้งบ้านนะครับเพราะว่าทำพร้อมกัน นะ ตอนติดตั้งผมทำพร้อมกัน นี่อีกจุดหนึ่ง จะสังเกตว่าผมทำสะพาน ปิดวาล์วน้ำ ทั่วบ้านเลยเพราะว่าถ้าจุดไหนชำรุดก็ปิดจุดนั้นนะครับปิดเฉพาะจุดได้นะครับก็ วาล์วพังแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องหยดน้ำนะครับ อันนี้จะข้ามไปก่อนนะ ข้ามไปก่อน จุดนี้ วาล์วนี้อันนี้ก็พัง ไม่ได้มีปัญหาเรื่องน้ำ ไม่มีน้ำซึมนะครับ เปิดน้ำให้ดูนะฮะ ไม่มีปัญหาซึมนะ อันนี้เห็นว่าทำไมมี2อันนะฮะ มี2อันเพราะว่าอันนี้เป็นน้ำประปา ที่ไม่ได้ขึ้นแทงน้ำ คือต่อไว้เพื่อ เวลาเกิด แท้งน้ำมีปัญหา เวลาแท้งน้ำมีปัญหาสามารถเปิดตัวนี้ได้เพราะว่าอันนี้คือเป็นน้ำประปาที่ ไม่ได้ขึ้นแทงน้ำ ก็เลยมี2อันนั่นเอง ทุกก๊อกผมจะมีวาล์วตัวนี้ปิดเพื่อป้องกันตัวนี้ซึม นะครับ นะเพื่อป้องกันมันซึม นะก็ ตอนนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะ เมื่อเช้าก็รดน้ำต้นไม้อยู่ตรงนี้ไม่มีครับเมื่อเช้าดูอยู่ ไม่มีตรงนี้เหรอ ตรงนี้ก็ไม่มีนะครับ ไม่มีทุกคน อันนี้สายยางโดน ความเย็น นะครับอากาศหนาวที่ผ่านมาทุกคนสายยางสีฟ้าเนี่ยแข็งโป๊กเลยแล้วก็ หักนะครับ คือลากรดน้ำต้นไม้ตอน ประมาณตีห้า 6 โมงเช้าคือลากไปลากมาปุ๊บหักป๊อกเลยนะครับเพราะมันแข็งมากนะครับโดนอากาศเย็นแล้วแข็งโป๊กเลยนะฮะ ตรงนี้ไม่หมุนนะเพราะว่ามันเก่าแล้วถ้าหมุนก็พังเลยแหละ อันนี้ก็เหมือนกัน เราจะไม่หมุนแล้วเพราะว่า มันหมดอายุการใช้งานแล้ว นะครับ ต้องเปลี่ยนทั้งเซตครับ เปลี่ยนทั้งเซตจริงๆนะไม่ได้พูดเล่นนะ ไม่ต่ำกว่า10จุดนะฮะ คุณจะเห็นวาล์วน้ำสะพานน้ำอ้อมบ้านผมเลยครับผมทำไว้หลายจุดมากนะครับซึ่ง มันมีทั้งข้อดีนะครับ แล้วก็ข้อเสีย ข้อดีก็คือปิดได้ทุกจุด จุดไหนมีปัญหารั่วซึมเราก็ปิดวาล์วน้ำเลยครับก๊อกเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย นะครับแต่ว่านี่แหละไอ้วาล์วน้ำอ่ะมันก็มีอายุการใช้งานอย่างดีก็ปีหนึ่งปีกว่าก็หมดอายุการใช้งานนะครับ ต่อให้เลือกดีแค่ไหนมันก็หมดอายุการใช้งานได้นะครับ ก๊อกน้ำทั่วบ้านไม่ต่ำกว่า10จุด <laughs> มีทุกจุดนะฮะ อันนี้ก็ไม่ได้ซึมนะครับไม่มีปัญหาเรื่องน้ำซึม ไม่มีปัญหา ทำไว้หลายจุดมันก็ใช้ประโยชน์ได้ ทั่วพื้นที่ครับ ผมดูแลว ข้างนอกบ้านไม่น่ามีปัญหานะครับ เพราะว่าใช้งานบ่อยอยู่ ตัวนี้ที่ทำไปล่าสุดที่ไลฟ์ให้ FC ดู ตอนที่ผมต่อ คือเป็นการต่อเพิ่มนะต่อเพิ่มก็เลยมี3อัน นะ อันนี้ต่อเพิ่มนะครับ แต่สังเกตว่ามีวาล์วน้ำข้างล่าง นี่ อันนี้คือเพิ่งต่อนะครับสีเห็นไหมครับตัวใหม่นะครับ เปิดตัวนั้นปิดเพราะว่าไม่ได้มีก๊อกนะครับที่ต่อไปมุมนู้น นะครับ ที่ต่อไปไว้มุมนู้นนะฮะนะเสานั่นน่ะสีฟ้าๆน่ะ ก็คือต่อไปไว้ตรงนู้นนะ ยังไม่ได้ทำอะไรกับมันนะฮะแค่ต่อไว้เฉยๆนะทุกคน ก็เดี๋ยวไปดู ข้างในบ้านว่ามีจุดไหนที่ซึมนะครับ ไปทุกคนครับล่าสุดตอนนี้ เจอ ต้นตอของน้ำซึมนะครับก็เป็นห้องน้ำนะครับนะ เดี๋ยวมาดูกันครับมันเป็นยังไง นี่เลย มีน้ำครับ มีการซึมที่ตรง ข้างหลังตรงนี้ ที่ผมต่อ คือจากเดิมมันอยู่ตรงนี้นะทุกคนแต่ว่าผมต่อขยับออกมานะครับ ต่อขยับออกมา มันมีการ รั่ว น้ำ ตรงนี้ ก็เจอแล้วครับนะต้นตออยู่ตรงนี้ มีน้ำซึม1จุดตรงนี้ นะ เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปต่อไปครับเดี๋ยวเห็นละว่าเกิดอะไรขึ้นนะเดี๋ยวเราไปเอาอุปกรณ์ก่อนนะฮะไปเอาอุปกรณ์เดี๋ยวเรามาซ่อมกันนะ ไป เตรียมอุปกรณ์สักครู่หนึ่งครับ